สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ รวมทั้งสี่นอยเนาะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ ห้า กันนะคะ วันที่ ห้า แอดให้เด่นที่ สอง กับ แปด ใบนะคะ อ่ามาดูผลกันในรอบเฉพาะกิจนะคะ หก สาม สอง นะคะ ล่าง สอง สาม เนาะ อ่ะ เด่นที่สองแอดมานะคะ มาแบบเด้งๆเลยนะคะ ทั้งสอง สาม สาม สอง เนาะ อ่า ส่วนในรอบพิเศษนะคะ สาม ศูนย์ หก เนาะ ศูนย์ หก แอดก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะ สอง หนึ่ง ชุดกันที่หนึ่งมา แต่ สอง หนึ่ง แนวทางเลขทูปมาเด้งๆเช่นกันเลยนะคะ อ่า ในรอบปกตินะคะ สอง สอง หก ล่าง เจ็ด สอง นะคะ อ่า เจ็ด สอง สอง เจ็ด มาเนาะ สอง หก มานะคะ สอง หก มาคู่กับ สอง เก้า ด้วยเนาะ อ่า เจ็ด สอง นี่คือเข้าตารางนะคะ พี่ๆจ๋า ศูนย์ หก ก็มาในตารางนะคะ สำหรับตัวที่แอดเจาะมา สาม สามคู่แล้วเนาะ ในรอบ วี ไอ พี นะคะ แปด หนึ่ง สี่ เด่นที่หนึ่งก็ไม่มี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ ก็ไม่มีนะคะ หลุดไปเนาะ ข้ามไปก็มาซะงั้นนะ อ่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ แนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ พี่ๆจ๋า หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเนาะ ก็ อ่ะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ ไปตามต่อกันของวันที่หกนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า แนวทางเนาะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ แอดก็จะมี แปด สาม เก้า นะคะ เก้า หรือ หก เนาะ ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เด่นของแอดก็คือ สาม กับ เก้า นะคะ ในสูตรนี้ สาม กับ เก้า อ่า สำหรับ สาม นะคะ สาม ก็จะมี สาม หนึ่ง สามห้า สามแปด สามเก้านะคะ สำหรับเก้าแอดเนาะเก้าแอดก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า หากพี่ๆท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางได้เลยนะคะ อ่ะดวงใครดวงมันเนาะบางทีแอด ให้ไม่เข้าพี่ๆ เอฟ ซี อาจจะจับเข้าก็ได้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะ สำหรับชุดกันนะคะแอดกันที่ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าแปดนะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นกัน เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบเนาะพี่ๆจ๋า สำหรับเด่นที่สามนะคะเด่นที่สามแอดเน้นไปที่สามห้า สามเก้าหรือสามหกนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเนาะ อ่ะสำหรับชุดการแอดเน้นไปที่ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าแปดเนาะถ้าใครชอบเบิ้ลก็ตามเบิ้ลนะคะอ่ะมาดูสามเก้าอย่าลืมกลับหัวเป็นสามหกด้วยนะคะพี่พี่จ๋าสามหกด้วยเนาะ อ่ะส่วนศูนย์หกหกศูนย์คงไม่มาแล้วเนาะถ้าใครชอบก็กลับแล้วกันนะคะพี่พี่จ๋า อ่ะแอดกลับให้เท่านี้เนาะแอดก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ